ตามที่หลายคนนะครับคงทราบแล้วนะครับว่าอัยการสั่งฟ้อง 6 ผู้ต้องหาในคดีของน้องแตงโมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นคดีที่ ใช้เวลาประมาณ 5 เดือนกว่าแล้วทำการฟ้องผู้ต้องหานะครับทั้งหมด 6 คนนะครับและก็ซึ่งมีอยู่ 5 คนโดนคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เป็นคดีนะครับอุบัติเหตุประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยใช้การสืบสวนสอบสวนได้นานจริงๆนะครับได้นานมากๆนะครับสืบสวนแล้วสืบสวนอีกนะครับส่งสำนวนแล้วส่งสำนวนอีกสืบแล้วสืบอีกนะครับโอ้โหเรียกว่าเอกสาร 2,000 แผ่นถึง จะสรุปสำนวนในการ คดีได้นะครับและสั่งฟ้องได้เป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ลองคิดดูนะครับว่าคดีประมาทนะครับยังใช้การที่เรียกว่าสืบสวนสอบสวนนานขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นคดีฆาตกรรมนะครับผมว่าคงใช้การสืบสวนสอบสวนน่าสักประมาณ 15 ปีถึง 20 ปี ถึงจะเสร็จ เพราะว่าแค่คดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับยังใช้เวลาต้อง 5 เดือนนะครับแล้วสรุปมาได้ก็คือแค่ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอ่ะเราลองไปดูนะครับว่าทั้ง5คนและ1กุนซือเนี่ยโดนข้อหาอะไรบ้างตามที่อัยการสั่งฟ้องไปนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นคดีที่ 5 เดือนนะครับสรุปออกมาว่าคือส่งฟ้องด้วยข้อหาประมาทอาเชิญไปชมครับผมนี่ครับ
อัยการสั่งฟ้อง 6 ผู้ต้องหาคดีแตงโม ป. 1. ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. ผิดพรบเดินเรือรายมาตรา 3. ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ 4. ให้การเท็จแก่พนักงานสอบสวน 5. มีสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท อัลปาโซแลม จ๊อบ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. ช่วยผู้อื่น ไม่ให้ต้องรับโทษทางอาญาหรือทำลายหลักฐาน 3. ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ 4. ผิดพรบเดินเรือรายมาตรา โรเบิร์ต 1. ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. ขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาต 3. ใช้เรือที่ใบอนุญาตหมดอายุ 4. ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ 5. ผิดพรบเดินเรือหลายมาตรา กติก 1. ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. แจ้งความอันเป็นเท็จให้ผู้อื่นเสียหายให้ได้รับโทษน้อยลงทำลายหลักฐาน กระทำผิด แซน ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามป.อาญามาตรา 291 พีมหรือเอ็มกุนซือ ใช้ให้ผู้อื่นแจ้งความอันเป็นเท็จ เพื่อไม่ให้รับโทษ ทำลายซ่อนเร้นพยานหลักฐาน การกระทำความผิด
นี่แหละครับคือข้อหานะครับที่อัยการสั่งฟ้องนะครับสำหรับ 5 คนบนเรือ แล้วก็1กุนซือก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับทั้ง 5 คนนะครับ6คนเนี่ยนะครับตอนนี้ก็จากผู้ต้องหาก็เปลี่ยนเป็นจำเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขายังไม่มีความผิดนะครับทั้ง 6 คนยังไม่มีความผิดยังไม่มีความผิดนะครับต้องรอให้ศาลตัดสินก่อนว่าเขาผิดหรือไม่ผิดนะครับเขาจะไปเป็นนักโทษหรือเขาจะเป็นผู้บริสุทธิ์อันนี้ก็คือต้องรอให้ศาลตัดสินก็อยู่ในขบวนการขั้นตอนของศาลต่อไปนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่เรารู้ว่าคดีนี้นะครับเกิดมาแล้วประมาณ 5 เดือนนะครับทำการสืบสวนสอบสวนนะครับโอ้โหคดีนะครับบอกว่า 2,000 กว่าแผ่นนะครับแล้วก็ประมาณ 5 ลังนะครับแล้วก็อัยการมาสอบแล้วสอบอีกสอบแล้วสอบอีกผลสุดท้ายก็คือสรุปได้มาแค่ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้แค่นี้แหละครับนี่แหละครับคดีที่บอกเลยว่าไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าคดีอะไรแต่หลายๆ คนประชาชนเรียกว่าคดีอัปยศนะครับคดีอัปยศเพราะอะไรครับหลักฐานข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้มีการเอาไปเข้าสำนวนในการทำการสั่งฟ้องเพราะอยู่นอกสำนวนนะครับตำรวจไม่เอาเข้าสำนวนก็ทำอะไรไม่ได้ครับอยู่ที่ตำรวจตำรวจจะทำสำนวนยังไงก็ได้ผลสุดท้ายก็อย่าเป็นตามที่เห็นครับก็ตามนี้ครับกฎหมายก็ว่ากันไปครับอัยการสั่งฟ้องนะครับทั้ง5 คนทั้ง 6 คนตามคดีที่บอกไปแล้วต่อไปนี้เราก็คงจะต้องดูนะครับว่าศาลจะมีการตัดสินไปทางไหนต่อก็ติดตามกันต่อไปครับผม